สวัสดีจ้าสาวๆ ฉันชื่อซาแมนธาฉันเพิ่งจะเล่าให้คุณฟังเกี่ยวกับการผิดปกติของประจำเดือนในวัยรุ่น ถ้าคุณยังไม่ได้ดูวิดีโอก็รีบไปดูกันนะจ๊ะ เอาล่ะ วันนี้ฉันกำลังจะพูดเกี่ยวกับ คุณจะรู้ได้อย่างไรว่าประจำเดือนครั้งแรกของคุณกำลังจะมา การมาของประจำเดือนเป็นเหตุการณ์ที่สำคัญมากในชีวิตของเด็กผู้หญิงทุกคน ดังนั้นจึงเป็นเรื่องปกติมากๆ ที่คุณจะกังวล หรือกลัวกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ไม่ใช่แค่คุณคนเดียวเท่านั้น เพราะผู้หญิงทุกคนต้องผ่านเรื่องนี้ไม่ช้าก็เร็ว ถึงแม้ว่าตอนนี้มันจะยังไม่มา แต่มันมาแน่นอนจ้า ดังนั้นเรามาทำลายความกลัวนั้นด้วยกัน มาค้นหาคำตอบสำหรับคำถามและความกังวลทั้งหมดที่คุณมี แต่ก่อนอื่นอย่าลืมติดตามช่อง The Young Lady Secret แล้วคลิกกระดิ่งเพื่อดูวิดีโอเรื่องต่อไปของเรากันด้วยนะคะ สัญญาณก่อนการมีประจำเดือนครั้งแรกมีอะไรบ้าง วิธีที่ดีที่สุดที่จะรู้คือการจับตาดูการเปลี่ยนแปลงของร่างกายของคุณเอง อะไรล่ะคือสิ่งที่เราควรสังเกต สัญญาณแรกของการมีประจำเดือนคือเต้านมโต ใช่จ้า คุณฟังไม่ผิด หน้าอกของคุณจะเติบโตเหมือนวัชพืช คุณต้องมีเสื้อชั้นใน ถ้าอยากรู้ข้อมูลเกี่ยวกับการเลือกหาเสื้อชั้นในตัวแรก อย่าลืมเช็คในช่องของเรา สัญญาณที่ 2 คือการเปลี่ยนแปลงรูปร่างของร่างกาย นอกจากการขยายตัวของหน้าอกแล้ว คุณจะเห็นช่วงเอวและสะโพกของคุณโดดเด่นมากขึ้น จากรูปร่างทรงตรงของเด็กผู้หญิง ก็จะดูมีส่วนเว้าโค้ง ดูเป็นหญิงสาวมากขึ้น และต่อมาสัญญาณที่ 3 ก็คือการเจริญเติบโตของขนตามร่างกาย คุณจะมีขนเพิ่มขึ้นเล็กน้อยที่หว่างขา ใต้รักแร้ และช่วงน่อง อย่าเพิ่งรีบกำจัดทิ้งทันที โดยเฉพาะขนที่ขึ้นในที่ลับ จะดีกว่าถ้าคุณยังไม่ต้องทำอะไรกับมัน หรือถ้าต้องการวิธีที่ปลอดภัย ฉันขอแนะนำให้คุณดูวิดีโอของเราเกี่ยวกับการกำจัดขนในวัยรุ่น สัญญาณที่ 4 คือสิว บ่อยครั้งก่อนที่จะเริ่มมีประจำเดือนครั้งแรก เด็กวัยรุ่นผู้หญิงจะมีผื่นสิวกระจายที่ใบหน้า หน้าอก หรือแผ่นหลัง แต่ก็มีบางคนที่โชคดี เช่นเพื่อนของฉันเอมม่า ที่ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับปัญหาน่ากลัวเหล่านี้ สัญญาณที่ 5 คือการตกขาว การตกขาวเป็นกระบวนการทางธรรมชาติ ดังนั้นไม่ต้องกังวล โดยปกติแล้วการมีประจำเดือนจะเริ่มขึ้นในอีกไม่กี่เดือนหลังจากมีการตกขาว บางทีอาจเป็นปี ประจำเดือนครั้งแรกของฉันเริ่มประมาณ 6 เดือน หลังจากที่ฉันเริ่มสังเกตเห็นสัญญาณเหล่านี้ คุณมีสัญญาณอะไรบ้าง อย่าลืมบอกเราในคอมเมนต์ใต้วิดีโอ ประจำเดือนครั้งแรกของคุณเป็นยังไง ประมาณ 2-3 วันก่อนประจำเดือนจะมา คุณอาจสังเกตเห็นตัวเองมีอาการแปลกๆ เช่น เต้านมเริ่มบวมและไวต่อความรู้สึกคุณมีความอ่อนไหวทางอารมณ์ เช่นอยากหัวเราะหรือร้องไห้ คุณรู้สึกขัดแย้ง สับสน ถ้าคุณเคยทะเลาะกับเพื่อนสนิทแบบไม่มีปี่มีขลุ่ย ไม่เป็นไร มันเกิดขึ้นได้ คุณจะมีอาการปวดหน่วงและรู้สึกไม่สบายในช่องท้องส่วนล่าง และคุณจะมีสิวบนใบหน้า ซึ่งจะทำให้รู้ว่าประจำเดือนของคุณจะเริ่มในไม่ช้านี้แล้วค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือสัญญาณก่อนการมีประจำเดือน หากคุณไม่เคยดูวิดีโอของเราเกี่ยวกับ PMS ในวัยรุ่น กรุณาเช็คลิงก์ที่มุมขวาบนค่ะ ประจำเดือนครั้งแรกของคุณมีลักษณะอย่างไร หากสัญญาณทั้งหลายก่อนการมีประจำเดือนได้เกิดขึ้นกับคุณสักพัก แล้วคุณสังเกตเห็นจุดสีแดงหรือสีน้ำตาลบนกางเกงใน นั่นหมายความว่าคุณต้องหาผ้าอนามัยโดยด่วน โปรดจำไว้ว่าในช่วงเวลาที่มีประจำเดือน คุณควรใส่ใจกั